ลองชิมดู
โอ้ยเขาอร่อยนะ
อร่อย
อร่อยเจ้านี้อร่อย
เจ้านี้อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยอร่อย
อ๋อ เนี่ยค่ะ
20 บาท
20 บาทเนาะนี่ โอ้ราคาถูกๆแล้วทุกคน20 บาทเองนะราคาถูกหลาย บ้านเขาก็มีทุกคนโอ้หอยปังหอยแครง ว้าวขออนุญาตกินก่อน ช่วงมันเป็นช่วงเขาใหม่นะเพราะว่า อยู่บ้านเขาเนี่ยอยู่พังลาวเนี่ยกำลังแบบ เกี่ยวเข่าแล้วทุกคนก็มีบั้งข้าวหลามกินนะ รู้สึกว่าเราเห็ดดีนะ บั้งข้าวหลามเขาเจ้าก็จะมีความ หวานนะแต่ว่าจะบ่ค่อยหอมไปนะทุกคน ไอ้ ได้มาแล้วทุกคนอันนี้เป็นพิเศษ สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่าวแนวไพร่ก็ครับผมตอนนี้บ่าวแนวไก่อยู่ที่ เซ็นทรัลพระราม2พี่น้องเอ้ยอยู่ที่เป็นห้างเป็นบิ๊กซีพี่น้องเอ้ย นี่คือบ่าวแนวอยู่ที่เขตบิ๊กซีพี่น้อง กาพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องอยู่ที่ แถวพระราม2เนี่ยพี่น้องเอ้ย การเป็นอยู่ของเขาเจ้าแถวนี้กะสะดวกสบายพี่น้องแบบง่ายๆนะแต่ว่าคู่คนจะร้ายจังหน่อยเพราะว่าข้างหน้ามันนั่นนะครับเป็นจุดที่ว่าล้อรถนะหรือว่าเป็นจุดที่ว่ารถเนี่ยโดยสารต่างๆเนี่ยล้อผู้โดยสารนะ นะทุกคนดูภาพบรรยากาศนะแต่สิ่งที่สำคัญที่บ่าวแนวเห็นนี่เวลาบ่าวแนวไปเที่ยวนี่สถานที่ต่างๆของคนสถานที่สาธารณะเนี่ยจะมีความสะอาดสะอ้านนะทุกคน จะมีความสะอาดสะอ้านค่อนข้างที่จะแบบสูงนะ สูงฝั่งนั้นจะเป็นตลาด เขาเจ้าก็จะอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้นะทุกคน ก็ถือว่าเป็นถนนใหญ่แหละเพราะว่า อันนี้ก็กำลังสร้างใหม่นะอันนี้เป็นมอเตอร์เวย์นะทุกคนเป็นบอกเลยว่าใหญ่หลายนะแต่ว่าสร้างบ่ทันแล้วนะ อันนี้จะเป็นตลาดของเพิ่น โซนอาจจะเป็นตลาดผลไม้นะ ผลไม้อันนี้การใช้ชีวิตของเพิ่นกะผู้คนก็จะหลายจังหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเขตนี้เนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีแรงงานต่างๆในค่อนข้างที่จะหลายนะ อันนี้เป็นตลาด ตลาดกับคนหลายทุกคนเบิ่งนะ อันนี้คือการใช้ชีวิตของ นี่แหละคนของกรุงเทพหรือว่าคนที่ว่าเป็นแรงงานต่างๆมาเฮ็ดงานอยู่ทางประเทศไทยนี่ก็ การใช้ชีวิตต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนอันนี้เป็นตลาดนะ อันนี้จะพาทุกคนนี่เดินตลาดฝั่งไทยเขาเจ้าเนาะ โอ้มีกระเดาขายนะทุกคนมีมกไม้มีผักกระเดานะมันนะ ผักกระเดาบ้านเฮาก็มีนะทุกคนอยู่นี่นะ ก็จะพาทุกคนนี่เดินตลาดฝั่งไทยเขาเจ้านะว่ามันจะมีแบบใด มันจะมีความแตกต่างบ่ทุกคนเพราะว่าบ่แนวในกา ไปตลาดนี่ค่อนข้างที่จะหลายที่หลายจุดนะโอ้บังข้าวหลาม เอาสองไม้ครับ เอาแบบขาวกับอันนี้แม่น
ขอบคุณนะลูก
ลองชิมดู
โอ้ยเขาอร่อยนะ
อร่อย
อร่อยเจ้านี้อร่อย
เจ้านี้อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยอร่อย
50 บาท
อร่อยเจ้านี้อร่อยคนละร้านกัน
อันนี้ก็เป็น โอ้ไก่นะทุกคน สุดเหมือนกัน ของผมไม่ปอกเลยพี่
เอากี่บอกแล้ว
ของผมปอกออกเลย
อ๋อเดี๋ยวนะ
จ้ะ
มันเป็นไงให้พ่อค้าเลือกให้เหรอหรือยังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าแกะ
พ่อค้าเด้อคน ขายบังข้าวหลามนะหนานี่ก็เป็นหนาบังข้าวหลามเลยทุกคนเพราะว่าเขาเพิ่นกำลังเฮ็ดแล้วนะใครเป็นอยู่บ้านบ่แนวกับเขาแบบ เขาก็จะแบบกำลังเฮ็ดแล้วนะทุกคนกาบังข้าวหลามก็จะมีความแบบแซ่บ ความหอมความอร่อยนะ ลองมา เบิ่งกันทุกคน อันนี้เป็นตลาดบ้านเพิ่นนะตลาดอยู่ฝั่งไทยโอ้ขนมขายกันสิเลย อันนี้ก็เป็นขนมหวาน ของหวานของคาวครบเลยพี่น้องบังข้าวหลาม นี่ครับ โอเค ได้มาแล้วนี่ เป็นบังข้าวหลาม ตลาดของเจ้ากะ จะมีของกินหลายหลายรูปแบบนะทุกคนลูกชิ้นหลายนะ อย่างไก่ก็ที่ก็บอก ว้าว เอาไม้เดียวครับแล้วก็ข้าวเหนียวห่อ นะครับ
20 บาท
20 บาทเนาะนี่ โอ้ราคาถูกๆแล้วทุกคน20 บาทเองนะราคาถูกหลาย โอ้อันนี้เป็นลูกชิ้นนะนี่นะ สุดยอดเลยตลาดบ้านเพื่อนทุกคน ของกินก็เจ้าก็หลากหลายรูปแบบนะอันนี้ตลาดฝั่งไทยนะ อันนี้จะโอ้มีผักกระเดามีอันนี้พร้อมนะทุกคน มีหลายแบบนะ อันอาจจะเป็นร้านอาหารอีสานนะทุกคน <coughs> ตอนนี้มาแนวกา นี่ของกินได้บังข้าวหลามครับไอ หมูนะหมูไม่หนึ่งนะทุกคน ตลาดข้าเจ้านี่ค่อนข้างของกินนี่ รู้สึกว่าตลาดข้าเจ้านะของกินนี่ค่อนข้างที่จะหลายนะ มันจะมีสองโซนนะนี่จะเป็นโซนสำหรับของกินอย่างเดียวนะเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็ติดกับถนนนะอันนี้ก็ แล้วก็ติดกับบิ๊กซีนะตลาดฝั่งไทยก็จะ แล้วก็จะติดกับบิ๊กซีพระราม2ทุกคนนี่อันนี้เป็นบิ๊กซีส่วนโซนอาจจะเป็นของขายของมือสองนะ อู้ จะขายเสื้อผ้ามือสองเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปแต่ว่าตอนนี้ขอแบบ พาทุกคนนี่เดินชมบรรยากาศก่อนนะทุกคนของกินก็เจ้านะ ของอยู่ของกินที่นี่หมักสมหมักยังมีเบิดนะทุกคนนะ ของขายครบเครื่องนะครับอ๋อนี่ หมักมูนะ โอ้ภาพบรรยากาศนะ เย็นๆแรงๆแบบนี้พี่น้องบรรยากาศกำลังแบบพอดีนะ ของกินก็มีหลายพอสมควรนะผู้ใดอยู่แถวในเขตนี้ก็ ลองมากินเบิ่งได้นะ ลองมาหาซื้อกินได้มีเกือบทุกอย่างเลยนะ ใส่กุ้งใส่กรอกก็มีใส่กรอกนะ ตลาดแบบพอดีนะ อันละ10 บาท ขนม ของขายครบเครื่องจริงๆ ของขายแบบบอกได้เลยว่าครบนะ ครบเครื่องนะของกินแบบสุดยอดนะตลาดเขาเจ้าที่ นี่มันสุดยอดจริงๆพี่น้อง มื้อนี้กะใส่ของกินกะ เบิ่งนะ ร้านค้าร้านขายเขาเจ้าก็จะเปิดกันจังซี่นะทุกคน ของกินก็จะให้เอามีเลือกหลายรูปแบบนะ หอยปัง มาหอยปังบ้านเขาก็มีทุกคนโอ้หอยปังหอยแครง ว้าวทุกคนสุดยอดเลย หอยปังเขาเจ้าก็ขายกันนะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ลาวเขานี่มันบ่ค่อยได้ขายดอกทุกคนเนี่ย ขายก็แบบมันบ่ค่อยมีคนซื้อนะขายอยู่ประเทศลาวเขา ขายอยู่แต่ว่าคนซื้อมันจะหน่อยแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าก็จะขาย นะราคาแพงค่อนข้างที่จะแพงอีกนะราคา ค่อนข้างที่จะแพงนะทุกคน ของอยู่ของกินเขาท่าครบเครื่องนะของกิน เบิ่ง ใส่กุ้งใส่กรอก ราคาถูก
เพื่อนพี่คนหนึ่งจบด็อกเตอร์
มันสุดแล้วพี่น้องป้าปิ้งปลา ปิ้งปลาดุกปิ้งปลานิลพี่น้อง มีทอดหอย ทอดหอยพี่น้องเลย แล้วกะชีพาทุกคนไปย่างตลาดเป็นตลาดมือสองนะ อยู่ฝั่งนั้นแต่ว่าสิ่งนี้แน่ที่บ่เนี่ยต้องเห็นในตอนนี้ก็คือ มังข้าวหลามพี่น้องที่บ่เนี่ยซื้อมานี่ ขออนุญาตกินก่อน ช่วงมันเป็นช่วงเขาใหม่นะเพราะว่า อยู่บ้านเขาเนี่ยอยู่ฝั่งลาวเนี่ยกำลังแบบ เกี่ยวเขาแล้วทุกคนก็มีมังข้าวหลามกินนะ รู้สึกว่าเราเห็ดดีนะ มังข้าวหลามเขาเจ้าก็จะมีความหวานนะแต่ว่าจะบ่ค่อยหอมไปนะทุกคน จะมีความหวาน แต่ก็สังเกตตลาดก็จะมีความสะอาดนะ เพราะการที่จะใหญ่แล้วก็จะมีความสะอาดสะอ้านตลาดต่างๆมันหนาแปลกนะ คนบอกลายนะแต่ว่ามันสะอาด เรามากันเต็มเลย ข้างนี้จะเป็นตะขายของมือสอง ข้างนี้ก็จะแบบขายของมือสองนะ เอากางเกง ตัวละ 100 นะทุกคน ขายตัวละ 100 นะ ราคา 100 บาท โอ้ มาข้าวหลามแซ่บเด้อ เนี่ยเขาจะขายกันแบบนี้เลย แบบวางกันเกลื่อนๆ เลยทุกคน ดีนะ โซนนี้มันจะเป็นโซนแบบของขายพวกของมือสองต่างๆ นะ แต่โซนน่ะจะเป็นกับข้าวนะ เด้อ ค่อนข้างที่จะดี แล้วเขาเจ้าวางให้เฮาเลือกซี้นะ ถ้าผู้ใดแบบอยากค้นอยากรื้อก็สามารถค้นได้รื้อได้ แบบเฮาอยากค้นหาแบบของเก่าๆ หรือว่าของแรเนี่ยก็สามารถค้นได้ โอ้ เกิดวางขายกัน โอ้ มีไนกี้ผมนะ
ตัดหำถิ่มมื้อนี้ล่ะ บ่ไว้ดอกอะ 5.9 นี่
มันก็จะรื้อกันจังซี่นะ
ตัดถิ่มเลย
ให้เขาวางให้รื้อกันเลย รื้อไปกันแบบนี้เลย ถ้าเขาอยากได้เขาก็รื้อเอาทุกคน ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้ารื้อเจอเสื้อแขนยาวก็จะดีแน่
เอียงวะ
รื้อกันสนั่นเลย
ซื้อ 31 ออก 37 ใกล้ๆ เลย
โอ้โห มีแต่ของผู้หญิงนะ ส่วนหลายจะเป็นของผู้หญิงว่ะทุกคน พวกเขาเจ้าก็รื้อกัน ผู้ชายก็รื้อกัน อ๋อ มันอาจจะปนกันมานะ มีปนมาแล้ววะ รื้อกันสนั่นเลยทุกคน รื้อได้ เฮาอยากรื้อ รื้อได้เลย สบายอยู่นี่ กางเกงบ่ มีเสื้อบ่ ของผู้หญิง โอ้ สะดวกสบายทุกคน นี่
ปากซองอะ โอเคเลย
จังซี่แหละพี่น้อง ตลาดบ้านเพิ่น ตลาดประเทศไทยเมืองไทยนี่ เขาเจ้าให้รื้อกันจังซี่แหละก็สะอาดสะอ้าน
ไม่รู้
ค่อนข้างที่จะมีความสะอาดสะอ้านหลาย สะอาดสะอ้านหลายทุกคนเลย ตลาดที่นี่ ตลาดเมืองไทยนี่จะมีความแตกต่างกับอยู่บ้านเฮานะ เขาจะวางขายกันแบบนี้เลย เต็มเลยนะ วางขายกันเกลื่อนแบบนี้เลยทุกคน เราสามารถแบบค้นหรือว่าสามารถแบบลื้อได้นะ ลื้อหาของที่เราต้องการได้นะ มันแบบสะดวกสบายอะนะ มีความสะดวกสบายง่ายๆนะทุกคน เวลาเราเข้าตลาดกินของในตลาดอิ่มๆ แล้วก็อยากมาหาแบบลื้อของ ง่ายๆแบบนี้ก็สามารถมาได้ อันนี้อยู่ที่เขตพระราม 2นะทุกคน อยู่ตรงข้ามกับ บิ๊กซีพระราม 2นี่ ตรงข้ามกันเลย อันนี้จะเป็นบิ๊กซีพระราม 2นะ จะมีตรงข้ามกันเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีป้ายห้ามจอดรถนะ ห้ามจอดรถนะทุกคน แล้วก็จะมี ตลาดแลง แล้วก็จะมี ตลาดเสื้อผ้ามือสองเป็นตลาดแลงนะ ถามว่าใหญ่บ่ก็บ่ใหญ่ปานใดนะ แต่เวลาบ่าวแนวมาหลิ้นมาเที่ยว หรือว่ามาสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จุดต่างๆเนี่ย สิ่งที่บ่าวแนวเห็นก็คือความสะอาดของเขาเจ้าของเมืองไทยนะ โอ้ ในร้านนี้ก็ขายแบบ สะดวกสบายนะ ความสะอาดต่างๆนะทุกคน ความสะอาดสะดวกสบาย ง่ายๆนะ อันนี้มันสุดอีหลีนะ เบิ่ง ตอนนี้ย่างเมื่อยแล้ว รู้สึกว่าอยากกินข้าวหรือว่าอยากกินขนมจีน ก็สามารถนั่งกินได้นะทุกคน ไหนว่าแล้วจะมานั่งกินร้านนี้แหละทุกคน และเวลาเขาเจ้าแบบร้านเขาเจ้าเนี่ย จะมีผักกันจังซี่นะ ขนมจีนนี่แบบ จะมีผักเรียงไว้จังซี่เลย เฮาอยากกินเฮาก็กินได้ มันง่ายนะทุกคนนะ ง่ายสะดวกสบาย เดี๋ยวบ่าวแนวก็จะสั่งแม่ค้าเขาเจ้า เอาพิเศษหนึ่งครับ เอา กะทิ กะทินะ บ่าวแนวจะกินกะทินะทุกคน ภาพบรรยากาศนะ โอ้ สุดยอดเลยนะ ผักเขาเจ้าก็จะให้แบบนี้แหละ เฮาสามารถหยิบได้เลยนะ ใผอยากกินหยังก็หยิบกินได้เนี่ย เฮาอยากกินอันนี้ เฮาก็หยิบ หยิบ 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 นี่แหละมันคือความสะดวกสบาย เขาเรียกว่ามันเป็น ความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่ง เอากินเขาหยิบเลย สบายง่ายๆ นี่ ได้มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นพิเศษ พิเศษ พิเศษ เป็นพิเศษ แล้วก็จะ กินกันแบบนี้แหละ ง่ายๆนะ สั่งพิเศษนะทุกคน ขนมจีนเพิ่นจะให้มาแบบนี้แหละ ข้าวปุ้นนะทุกคน ข้าวปุ้นเป็นน้ำกะทินะ เพิ่นจะให้มาเป็นแบบนี้ แล้วเวลาผักเขาเนี่ย ผักต่างๆนะ สิ่งที่บ่าวแนวชอบนี่ ผักพวกนี้นะ เฮาสามารถหยิบได้นะ แล้วก็จะมีพวกนี้ให้เฮา เฮาก็หยิบได้เลย หยิบกินแบบสะดวกสบายง่ายๆนะ มันหาไสบ่ได้แล้ว ความง่าย ผักอยากเอาแบบใดเอาได้เลย ผักเอาได้เลยทุกคน เอาตามที่เฮาอยากกินนะ สมมุติว่าเฮาอยากกินจักหลายเนี่ย จักหน่อยเฮาก็เอาหลาย มันขึ้นกับความว่าเฮาอยากนะ มันก็จะมีบ่วงให้ สิลองกินข้าวปุ้นร้านเพิ่นดูทุกคน รู้สึกว่าผักตัวนี้ รู้สึกว่ามันเกะกะเหลือเกิน กินผักก่อนครับ รสชาติโอเคนะ รสชาติแซ่บ แล้วแต่คนมัก แต่ว่าส่วนบ่าวแนวจะมักออกแบบเค็มๆ นิดหนึ่งนะทุกคน มันขึ้นอยู่กับว่าเฮามักแบบใดนะ ไหน ขึ้นอยู่กับคนมัก ขึ้นอยู่กับคนชื่นชอบนะ ส่วนบ่าวแนวจะขอแบบ บ่าวแนวจะเป็นคนหนึ่งที่ว่ามักกินเค็มจักหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นตลาดบ้านเพิ่นนี่แหละ ตลาดเมืองไทย เลือดไปใส่มาก่อนสิเลย ลักษณะเพิ่นคล้ายๆ แบบเฮ็ดแบบ รสชาติแบบกลางๆ ไว้ ก็คือแบบบางคนเขาเจ้าก็บ่กินเค็มก็มีแม่นบ่ มันก็แล้วแต่ แต่ว่าเฮามักแบบ เอาแบบ โอเคทุกคน ขออนุญาตกิน เจอกัน EP ต่อไปแล้วกัน วันนี้ขออนุญาตจัดการเรื่องราวเหล่านี้ก่อน ขออนุญาตกินข้าวปุ้นก่อนทุกคน